สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 และ
CGM48 ค่ะ เย้
มันซีนมันซีน
งานนี้จัดเป็นครั้งที่สองแล้วน้องๆแบบรู้สึกยังไงบ้างเพราะครั้งแรกแบบประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ
มากเลยนะคะ
ก็ เรียกว่าไงดี ก็จริงๆก็ตื่นเต้นค่ะเพราะรู้สึกว่า member ก็คือเปลี่ยนด้วยจากปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ร่วมงานกับ member ใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าเออ ก็เป็นแบบแต่ละคนแต่ละสไตล์เลยใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่แล้วกันค่ะ เพราะว่าเราก็เดบิวต์มาเป็นไอดอลนะคะ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาลองเป็นแม่ค้าจริงๆด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆเลยค่ะ แล้วก็พวกเราได้ลองทำงานกับหลายๆคนด้วย มีแบบว่าได้ลองขายอาหารเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
อย่างหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนอะว่าแบบงานมัตสึริเนี่ยมันคืองานอะไร แล้วก็แบบมีความหมายยังไงบ้าง มีแบบใครเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
พูดดังๆนะพูดดัง
ก็คืองานมาจูรินะคะ ก็คือเทศกาลญี่ปุ่นนะคะ มันจะคล้ายๆกับ
ๆงานวัด
งานวัดที่ไทยอะค่ะ
ใช่เป็น feel นั้น
มันจะมีแต่ละบูธทำอาหารหรือเล่นเกมนู่นนี่นั่นค่ะ
ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าจริงๆ งาน Matsuri เองเนี่ยก็เป็นงานที่ เป็นแบบว่างานที่แฟนคลับสามารถมาใกล้ชิด member ได้อย่างมากที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นงานที่ถือว่าคุ้มมากๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแบบเป็นกิจกรรมที่หายากมากๆที่แบบว่า member จะมาขายน้ำขายอาหารหรือว่าเล่นเกมกับแฟนคลับได้อย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็ในภายในงานเองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ใกล้ชิดกับ member ได้มากแน่นอนค่ะ แล้วก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ใครที่มาก็คือไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้ member ทั้งหมดแบบโห75 คน ยิ่งใหญ่มากๆสมาชิกแบบรวมไปถึงซีเกมที่มีรุ่นสองมาร่วมงานด้วยใช่ไหมคะ ลองเล่าให้ฟังแบบคอนเซ็ปต์คร่าวๆทีนี้แบบให้แต่ละคนได้ขายบูธตัวเองกันนิดนึง
งั้นเดี๋ยวเรียง
ชื่อบูธของเราแบบเป็นอย่างไรคอนเซ็ปต์เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรียงตามบูธเลยนะ
บูธหนึ่ง
บูธหนึ่ง
ก็บูธที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นชื่อว่าป๊อปปุสคูค่ะ ก็จะเป็นขายป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำอิตาเลียนโซดานั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมเกม แล้วก็ของแจกที่ระลึกต่างๆ มากมายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเสื้อด้วยค่ะ ก็จะมีการประมูลกันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในบูธมีใครบ้างคะ
อ๋อโอเคค่ะ ก็จะมีมามิงเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ แล้วก็จะมีไข่หวาน แล้วก็เหมย แล้วก็น้องรุ่นสองน้องรุ่นสองสามคนนะคะ ก็จะมีนานาพระแพงแล้วก็จิตนาค่ะ ค่ะ
ไปบูธสอง
ค่ะบูธที่สองนะ ค่ะก็ฮูเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะมีสมาชิกเป็นพี่วีรุ่น2ค่ะพี่จีจี้รุ่น2แล้วก็เอิร์ธรุ่น3พี่เอิร์นรุ่น3แล้วก็มีฮูปรุ่น3ค่ะแล้วก็มีน้องวาว่ากับน้องเจลลี่รุ่น4ค่ะก็บูธชื่อว่ากลิ้งเท่านั้นที่ knock everything ค่ะ
โอเค
อินเทรนมาก
ก็ ใช่ค่ะก็เป็นเกมกลิ้งขวดค่ะว่า เราจะได้ไปหยุดตรงไหนถ้าหยุดตรงไหนก็จะมีรางวัลตามนั้นค่ะซึ่งของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นเสื้อ ที่แบบว่า special ทำขึ้นมาดีไซน์เองค่ะก็ให้ทุกคนได้มาลุ้นได้แต่ระหว่างนั้นก็คือจะมีกิจกรรมอีกมากมายอย่างเช่นถ้าเกิดไปลงก็อาจจะได้ high touch กับ member อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีขายทั้งน้ำแล้วก็ขนมด้วยค่ะแล้วก็อาหารด้วยค่ะ
จัดเต็มเลยสำหรับรุ่นสองต่อไปรุ่นที่สามนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะบูธที่สามนะคะมิโอริเป็นหัวหน้าทีมนะคะ แล้วก็จะมี ฟอน <laughs> มีนรุ่นที่สองนะคะ แล้วก็รุ่นที่สามมียาหยีแล้วก็โยเกิร์ตและรุ่นที่สี่มันจะมี แพทกับมิชาทั้งหมด7คนค่ะ เราจะขายไอติมแล้วก็ข้าวแท่งค่ะ <laughs> แล้วเราจะมีเล่นเกมสองอัน ตักบอลกับ เปิดการ์ด <laughs> ใช่เปิดการ์ด แล้ว นอกนั้นก็จะมี
ประมูลเสื้อ
กิจกรรมใช่ประมูลเสื้อหรือ มีอีกมากมาย
เสื้อเห็นว่าแบบ paint เองด้วย
ใช่วาดเองด้วยค่ะ สนุก มากแน่นอน มากันเยอะๆนะคะ
ต่อไป
ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นบูธที่ 4 นะคะ ชื่อบูธว่ามาลามาลาจาค่ะ
โอ๊ย ใช่
ก็คือจะขายเป็นมาล่าค่ะ ก็คือด้วย member สมาชิกของพวกหนูนะคะ จะมีฟอร์จูนเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ มีแองเจิล มีนีนี่ มีน้องมีน มีน้องมิว แล้วก็มีรุ่น 2 ของเราค่ะ ก็คือน้องทูแบมนะคะ ซึ่งพวกทุกคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบหมาล่ามากๆ ก็เลยอยากจะนำสิ่งที่เราชอบเนี่ยลองมาขายดูค่ะ ซึ่งจะขายเป็นแบบพิเศษค่ะ มีขายเป็นมาล่าแบบ chef's table นะคะ แล้วก็มีแบบเป็น take away ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเกมต่างๆในบูธด้วยเพื่อรับของรางวัลต่างๆ เป็น merchandise photocard photo set หรือว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเป็นเขียนข้อความบน photocard ด้วยค่ะสำหรับบูธที่ 4
อืม ใช่
ห้า
บูธที่ 5 ค่ะ
ติดใจ
ก็สำหรับบูธที่ 5 นะคะ มีชื่อว่าเด็กน้อยมัสลีค่ะสำหรับเด็กน้อยมัสลีก็จะมีสมาชิกหนูนะคะ นายเป็นหัวหน้ากลุ่ม แล้วก็ตามไปด้วยน้องละตารุ่น 2 ค่ะ แล้วก็น้องแพนเค้กน้องแพมแพมรุ่น 3 แล้วก็น้องรุ่น 4 จะเป็นน้องเบอร์รี่กับมารีนค่ะ ก็สำหรับบูธหนูก็จะครบวงจรเลยนะคะ มีทั้งเล่นเกมแล้วก็มีอาหารด้วย ซึ่งเล่นเกมก็จะเป็นปาโป่งค่ะ ก็ปาครบ 3 ดอกก็ได้รับ photo set ไปค่ะ แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษด้วยนะคะสำหรับใครที่ปาแล้วโดนดอกแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับอาหารนะคะจะเป็นข้าวเหนียวหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็มีน้ำลำไยน้ำสมุนไพรก็จะมีทั้งอัญชันมะนาวแล้วก็น้ำลำไย แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บนะคะ เป็นรสถั่วกับ เผือกค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอด
สุดยอด สุดยอด บูธหก
ก็สำหรับบูธที่ 6 นะคะ ชื่อบูธว่าโชคดีนะค่ะ มีสมาชิกที่เป็นหัวหน้ากลุ่มก็คือพี่นิวค่ะ แล้วก็พี่ผักขมรุ่น 2 ค่ะ แล้วก็มีเกรซพีคมีนรุ่น 3 ค่ะ แล้วก็มี แอลแล้วก็ซินดี้รุ่น 4 ค่ะ ก็บูธเราจะเป็น มากับโชคค่ะ จะเป็นขายกำไลมูอะไรอย่างนี้ แต่ว่ากำไลเนี่ยเราสามารถให้แฟนคลับถ่ายคลิประหว่างที่เราอะใส่กำไลให้ได้ แล้วก็มี CMC ด้วยค่ะ เราก็จะเป็น CMC ยังไง อยากให้ทุกคนไปติดตามที่บูธกันเองค่ะ แล้วก็มีขายขนมอาหารเยอะมากมายก็ฝากด้วยนะคะ
ต่อไป ค่ะ
ก็บูธที่ 7 นะคะ ชื่อบูธว่าพรคมพขบยมนอมค่ะ
ค่ะ
อ่า
สมาชิก
สมาชิกนะคะ ก็คือมันเป็นชื่อย่อจากตามชื่อของ member เลยพอดีว่าสรุปชื่อร้านไม่ได้ก็เลยชื่อทุกคนมารวมกันเป็นตัวย่อนะคะ พอเราก็มาจากแพนด้าค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ รุ่นที่ 2 ค่ะ แล้วก็ขอมาเป็นขมิ้นนะคะขมิ้นรุ่นที่ 2 พอขอเป็นขมิ้นรุ่นผักขวัญรุ่นที่ 2 เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปย่ากับโมเน่เป็นรุ่นที่ 3 ค่ะ แล้วก็มีน้องเอมมี่เป็นรุ่นที่ 4 ค่ะ ในบูธนี้นะคะ ก็จะขายโอเด้งค่ะ เป็นโอเด้งแบบว่าอุ่นๆแบบว่าสื่อรักถึงใจอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีเกมบิงโกด้วยค่ะ เกมบิงโกเสร็จแล้วก็จะมีช่วงนาทีทองที่บอจะเสียงซิมซีบอกว่าส่วนลุ้นแบบว่าเสียงลุ้นรับโชครับเสื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สำหรับบูธที่ 8 นะคะ ชื่อผู้หญิงยิงวัวค่ะ <laughs> ก็คือมาจากผู้หญิงยิงเรือนั่นแหละค่ะ แต่ว่า member ของเราอยากจะเป็นคาวบอยค่ะ ก็เลยได้คอนเซปต์นี้ขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นจริงๆแล้วเป็นบูธเกมค่ะ เป็นแบบว่าเล่นเกมยิงปืนนะคะ ก็จะแบ่งเป็น tier ต่างๆ เราก็ได้รับรางวัลไปตาม จำนวนวัวที่ยิงได้อย่างนี้ดีกว่าใช่ค่ะ ก็แล้วก็มีเราจะมีแถมน้ำแอปเปิลแล้วก็มี butter beer ด้วยค่ะ ก็เป็นแบบ feel แบบว่าคาวบอยชนแก้วกันอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ก็มาเจอกันได้นะคะบูธ8ค่ะ
ค่ะ
อ๋อลืม member ค่ะ
อ่าค่ะ
<laughs> มีป๊อปเปอร์นะคะ เป็นหัวหน้าทีมค่ะ แล้วก็มีรุ่น 2 มายูนิกกี้ค่ะ รุ่น 3 มีเจ้าเข็มกับเฟรมค่ะ แล้วก็รุ่น 4 เป็นน้องเนเน่ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็มาถึงบูธที่ 9 แล้วนะคะ ก็สมาชิกนะคะ รุ่นหนึ่งก็จะมีหนูแล้วก็มีพี่เชอร์ค่ะ พี่เชอร์เป็นหัวหน้าทีมค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เรียกว่าช่วยๆกันทุกคนช่วยกันทำงานค่ะ แล้วก็รุ่นที่ 2 ก็จะมีสตางค์ค่ะ รุ่นที่ 3 จะมีอีฟกับข้าวฟ่างค่ะ แล้วก็รุ่นที่ 4 เป็นปามี่ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อบูธว่ามูนทีหรือภาษาไทยก็คือหมุนทีค่ะ ก็ ที่บูธก็คือจะมีโซนขายน้ำกับเล่นเกมค่ะ เล่นเกมก็จะเป็นโยนห่วงค่ะ แล้วก็ส่วนขายน้ำเนี่ยก็จะขายน้ำ6ชนิดค่ะ เป็นแบบว่า recommend ของทุกคนเลยแบบว่าทั้ง6 member เลยก็จะมีทั้งชาใสแล้วก็ชานมค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเรียกว่าไงดี แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เป็นหลักของพวกเราเลยคือหมุนวงล้อค่ะ ว่าจะได้อะไรบ้าง ก็จะมีทั้งเสื้อสติกเกอร์ photo set ค่ะ แล้วก็มีพวกรางวัลปลอบใจก็จะมีเล็กๆน้อยๆเรียกว่าทุกคนคือมาเข้าบูธนี้ก็คือ ไม่มือเปล่าแน่นอนค่ะ
ได้ของกลับบ้าน
ใช่ค่ะได้ของกลับบ้านแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะบูธ10ค่ะ
บูธ10ค่ะ
เจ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 บูธ10นะคะบูธชื่อมาลองรวยค่ะ ซึ่ง member นะคะมีเจเจค่ะ มีพิมพ์ มีพันช์มีลาติน มีเคียร่า แล้วก็มีพี่ลูกเกดรุ่น2ค่ะ ก็บูธเรานะคะจะขายเป็น soft serve ค่ะ แล้วก็มีเกี๊ยวทอดด้วยค่ะ แล้วเราก็จะมีเป็นพวก merchandise ของกลุ่มค่ะ เป็นแบบ photo pack ค่ะ แล้วพวกเราก็จะได้ทำการถ่ายรูปเอง แล้วก็จัดเซตกันเอง แล้วพวกเราก็ตั้งใจทำมากๆ ซึ่งวันสุดท้ายพิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะมีเปิดประมูลค่ะ ที่เป็นกล่อง member จับคู่กันค่ะ แล้วก็ช่วยกันทำของด้านในเป็น handmade ค่ะ แล้วก็เลือกจากใจ member เลยค่ะ ก็อยากให้ชวนมาหามาลองรวยบูธที่ 10 กันนะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นบูธที่ 11 นะคะ ชื่อว่าบูธ Back to School ค่ะ ก็คือเรามาในคอนเซปต์ที่อยากจะพาแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ย้อนกลับสู่โรงเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งสมาชิกของเรานะคะ ก็จะมี CGM รุ่นที่ 1 ค่ะ ก็คือนีน่านะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ แล้วก็ยังมีพี่ออม พี่รีนะ สิตา ปริมะค่ะ แล้วก็ CGM รุ่นที่ 2 เป็นน้องจริง ๆ ค่ะ ซึ่งในบูธเรานะคะก็จะมีขายเป็นไอศครีมค่ะ แล้วก็เป็นพวกขนมเยลลี่ตักแล้วก็ขนมปี๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น feel แบบว่าอยากจะพาทุกคนย้อนยุคกลับไปกินขนมในวัยเด็กอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งไอศครีมนะคะเราก็จะมีรสชาติ 3 รสชาติค่ะ ก็คือกะทิเผือกแล้วก็รวมมิตรค่ะ ก็คือเป็นรสชาติในวัยเด็กของทุกคนจริง ๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมแล้วก็เกมต่างๆนะคะ ให้แฟนคลับได้เล่นค่ะ ก็ของรางวัลก็จะเป็นของที่ member ทำขึ้นกันเองอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็แฟนคลับก็สามารถมาร่วมลุ้นรับของรางวัลจากกลุ่มพวกเราได้ค่ะ ยังไงก็ขอเชิญชวนมาบูธ11 Back to School นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็บูธสุดท้ายนะคะบูธที่ 12 ค่ะ ชื่อบูธว่ารวยต่างโลกนะคะ สมาชิกก็ประกอบไปด้วยปิ๊งเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ รุ่น 1 ของ CGM48 จะมีคณิ้ง ฟ้าใส เจดา แชมพูค่ะ แล้วก็รุ่นที่ 2 ก็จะมีเอมม่านะคะ โดยที่บูธของเราเนี่ยธีมก็คือจะเป็นธีมอิเซไกค่ะ เป็นธีมญี่ปุ่นที่ประมาณว่าเดินทางข้ามมิติอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าเดินเดินอยู่ในมัตสึริในโลกความเป็นจริงพอเข้ามาบูธเราเหมือนไปต่างมิติเลยอะไรแบบนี้ค่ะเพราะพวกเราอยากจะขายประสบการณ์ใหม่มาก แล้วก็บูธของเรานะคะจะขายทั้งกิจกรรม แล้วก็อาหารค่ะ โดยอาหารจะขายในช่วงเช้านะคะ เป็นไข่เจียวน้องเมดค่ะ น้องเมดคืออะไรก็คือไข่เจียวธรรมดาไม่ได้ขายแค่เป็นกล่อง แต่ว่าก็จะมี member นะคะ สมาชิกจะมาวาดรูปบนไข่เจียวให้เลยค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นกิจกรรมนะคะ โดยที่กิจกรรมในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป ก็วันแรกก็จะเป็นชุดที่น่ารักน่ารักก็คือชุดนี้เลยค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นชุดเท่ๆ cool ๆก็สามารถติดตามรายละเอียดได้เลยค่ะ ใช่ก็ขอฝากน้องๆ แล้วก็บูธรวยต่างโลกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
12บูธเลยใช่ไหมคะ
12 บูธจุกๆค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้น้องๆตื่นเต้นกันไหมคะที่จะได้แบบร่วมสนุกในกิจกรรมครั้งนี้
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
เรียกได้ว่าพร้อมขายแล้ว
ก็
เพราะว่าทุกคนได้แบบมีส่วนร่วมเนาะแล้วก็แบบ create สิ่งของต่างๆที่จะมาให้แฟนๆเต็มที่
ใช่ค่ะ
ส่วน CGM ก็พารุ่นสองมาครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะรวมไปถึงรุ่นสี่ด้วยใช่ไหมที่จะแบบ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกทีนี้เขาเรียกอะไรน้องๆเขาแบบมีการเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะพวกเราก็แบบว่าได้ประชุมกันค่ะ แล้วก็ในเมื่อแบบว่ามีรุ่น 4 กับรุ่น 2 มาใหม่เนี่ยพวกเราก็แบบว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ให้เขาแบบว่ามาทำงานใหม่ ๆ แล้วก็ด้านใหม่ ๆ ด้วย พวกเราก็เตรียมตัวกันอย่างหนักเลย ซึ่งก็ใช้เวลาเป็นเดือนๆพอสมควรเลยค่ะ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนลองมา ลองที่บูธของพวกเรากันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับบูธของปิงนะคะ การที่มีรุ่น2มาร่วมด้วยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆรุ่น2ของ CGM48 ก็ช่วยงานกันเยอะมากเลยค่ะ น้องๆก็ใส่ใจเกี่ยวกับงานนี้ แล้วก็พยายามที่ช่วยงานอะไรน้องก็พยายามทำให้ตลอดเพราะน้องๆก็ตั้งใจอยากที่จะมาเจอแฟนคลับจริงๆแล้วก็เป็นงานใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็มาหารุ่น2 CGM48 กันเยอะๆค่ะ
ค่ะก็
ฝั่งรุ่นสี่นะคะรุ่นสี่ BNK บ้างไหม
รุ่นสี่ถ้าเป็นของบูธหนูจะมีความช็อกนิดหน่อยค่ะว่าแบบเราทำแบบนี้ได้เลยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยน้องแบบโอ๊ะอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่เรียกได้ว่ามันก็
ครั้งแรกของน้อง
เป็นงานแรกที่แบบว่าหนูว่ามันเป็นงานที่ดีนะคะเพราะว่ามันทำให้ member มีปฏิสัมพันธ์ด้วยกัน
ใช่
เราได้ร่วมงานกันเราได้พูดคุยกันถึงแม้ว่าเราจะต่างรุ่นแต่ยังไงเราก็คือครอบครัว BNK48 นั่นแหละ
ใช่ค่ะ ก็เรียกว่ายังไงดีอย่าง
แต่ละบูธก็คือมีคละ member
ใช่ค่ะ
เรียกว่าได้ความสามัคคีกันไปแบบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็งานเนี่ยมีจัด3 วัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ให้ฝากให้เขาเรียกว่าฝากช่องทางการจะเข้าร่วมงานยังไงบ้างอะไรอย่างนี้วันไหนบ้าง
ค่ะก็งาน Matsuri ปีนี้นะคะ 2023 นะคะ ก็จัดขึ้นวันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 มีนาคมนะคะ ที่ Union Hall at Union Mall นะคะ ก็มาเจอกับพวกเราได้ 12 บูธเลยค่ะ
มา
อ๋อมีขอเวลาด้วยนะคะ เป็น 11 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
แล้วก็ในแต่ละวันนะคะจะมีการซื้อ standee ของ member ด้วยนะคะก็คือ member ก็จะคละกันอยู่ในทั้งหมด 3 วันเลยก็สามารถยังไงอะเขาเรียกว่าติดตามชมกันได้นะคะว่า standee วันนั้นจะมีของใครออกไปบ้างเพราะว่าเป็นการแบบสุ่ม
ใช่
เป็นลายเซ็นสดด้วย
ใช่
ใช่
เป็น merchandise อันใหม่
เป็นของ Official
ใช่ค่ะ
เฉพาะงานนี้นะคะ
ค่ะกันนะ